สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ทางด้านครัวบ้านไร่ Channel กับผู้ขา บ่าวกิ้นหนุ่มน้อยหน้ามนคนหน้าแหล่ กับทางด้านเมนูมื้อนี้ครับ นี่เลยนะครับหนึ่งปลาดุก ปลาดุกบ่าวกิ้นแช่น้ำเกลือนะครับ ประมาณน้ำประมาณครึ่งลิตรเกลือประมาณถุงหนึ่งกับหนึ่งร้อยกรัมนะครับ ใส่แช่เอานะครับ แช่น้ำเกลือ หรือว่าพี่น้องอยากให้นัวกะ เพิ่มทางด้าน อ่า แป้งนัวเข้าไปได้ครับ กับทางด้านเมนูหนึ่งปลาดุกครับ บ่าวกิ้นจะใส่อยู่ประมาณสามสิบนาทีนะครับ หรือว่าโดนก็ได้ก็ได้นะครับ ประมาณ หนึ่งชั่วโมงก็ได้ แช่ไว้พร้อมหนึ่งนะครับ สำหรับผักพี่น้องนะครับ มักผักหยังกะ หนึ่งใส่ได้พี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีทั้งน้ำปลี หน่อไม้ และก็ บวบงูครับ ตะไคร้หอมใบมะกรูด และก็ขาดบ่ได้ผักอีตูครับ สำหรับการนึ่งครับ แล้วก็ทั้งด้านมะนาว น้ำปลา แป้งนัวครับ อ่ะ ทุบตะไคร้ครับ เตรียมนึ่งได้เลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่ปลาเข้าไปครับ ตะไคร้ห้องพื้นครับ ใส่เนื้อปลาเข้าไปนะครับ ใส่ปลาเข้าไปที่เฮาหมักไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปครับผม จากนั้นก็ตามด้วยใบมะกรูดครับ ฉีกก็ได้ขยำก็ได้ครับ แล้วก็ทางด้านผักอีตู ใบแมงลักนั่นเอง จากนั้นเราก็นำไปนึ่งครับ นึ่งสักระยะบ่าวกิ้นก็เอาผักใส่พี่น้องนะครับ หรือว่าพี่น้องใส่พร้อมไปเลยก็ได้นะครับ นี่หน่อไม้นะครับ หน่อไม้ที่บ่าวกิ้นต้มไว้แล้วรอบหนึ่งนะครับ นำมานึ่งอีกรอบครับ ให้มันจืดครับ แล้วก็ปลีนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มักผักหยังพี่น้องก็นำมานึ่งได้ครับ ทางด้านแจ่วนะครับ บ่าวกิ้นกะใส่น้ำนิดนึงนะครับ ใส่ลงไปนะครับ พริกกระเทียมแล้วก็ หัวหอมครับ คั่วคั่วจนได้ที่พี่น้องนะครับ หรือว่าน้ำใบจีก็ได้พี่น้องครับ บ่าวกิ้นใส่วิธีคั่วเอาครับ จากนั้นบ่าวกิ้นกะโขลกพริกครับ ปัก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  <laughs> ใส่กระเทียมเข้าไปแล้วก็ หอมเข้าไปครับ ระวังนิดนึงพี่น้องนะครับ ระวังเข้าตาครับ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งนัวครับ มักหลายใส่หลายครับ แซ่บพะโล้งาน แซ่บของอยู่ในท้อง แล้วก็น้ำปลาประมาณสามช้อนครับ หรือว่าพี่น้องผู้ลางคนก็ใส่ อ่า ปลาร้าเป็นตอนนะครับ มะนาว ตามความชอบเลยพี่น้องครับ บักนาวครับ บ่าวกิ้นใส่แค่สองสิ่งนะครับ บ่ค่อยกินเปรี้ยวปานใดครับ แล้วก็หอมซอยครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตักแรก ตักแรก อื้อหือ เริ่มได้แล้ว <laughs> ซิมเบิ่งพี่น้องครับ จางเผ็ดเค็มนะครับ ตามความชอบของพี่น้องเลยนะครับ หรือว่ามักเปรี้ยวนะครับ อ่า ปลาที่เรานึ่งก็ได้แล้วพี่น้องครับ อื้อหือ กินผักอีตู่ <laughs> เริ่มได้ที่นะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ สำหรับเมนูนึ่งปลาดุกนะครับ นึ่งปลาดุกมื้อนี้นะครับ เมนูบ้านๆ ทำกันง่ายๆพี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับ แจ่วพร้อมเสิร์ฟนะครับ เผ็ดจางเค็มปรุงได้ครับ นึ่งปลาดุกร้อนๆนะครับ มาเด้อพี่น้องครับ กินข้าวแลงนำกัน <laughs> เรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูนึ่งปลาดุกสำหรับมื้อนี้ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กับทางด้านครัวบ้านไร่ Channel เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ